เปลี่ยนได้เลยไหม
รถไฟฟ้าคันนี้งบประมาณน้อยมากนะครับ เพราะว่าเจ้าของทำเอง เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะ800 บาท นี่ครับกับสิ่งประดิษฐ์รถไฟฟ้านะครับ
ครับเพราะทุกวันไม่ค่อยคุยผมแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นของจักรยานนะ จักรยานเด็กที่เป็นตะเกียบหน้า
ครับ
แล้วก็มาเสริมคอตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ เขาเรียกอะไรนะไอ้สเตอร์รถเก่ามาผ่า เพื่อจะเสริมให้ตะเกียบตรงนี้มีคอที่ยึดกับ แผงคอตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำฐานขึ้นมานะครับ เป็นเหล็ก ก็เป็นเก้าอี้นั่ง แล้วก็พักเท้าเนาะ พักเท้าก็มอเตอร์ไซค์นะครับ เชื่อมเอาเลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ตรงแผงคอนี่ก็ใช้เหล็กท่อ กับสเตอร์มาผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็มายึดทำเป็นมุมเทวองศาของคอนะครับ ก็เป็นชุดหลังก็ใช้เหล็กทำนะครับ มีมอเตอร์ครับ มีไฟ เป็นแบตเตอรี่เลี้ยง นี่เป็นล้อรถไฟฟ้านะครับ มันจะมีเฟืองขับนะครับ
งวดที่แล้ว
ให้เข้ากับสายพานนะครับ แล้วก็จะทำหางปลาตรงนี้เนาะ
งวดที่แล้วไอ้หนึ่งมันจะเอาไงแต่มัน
เนี่ยครับ
ที่ออก
หันนิดเดียวเองนะครับเนี่ย
งวดแรกเลยอะไม่ได้งวดเนี้ย
เหมือนรถเด็กเล่นนะ แล้วส่วนยางนะครับ ยางก็จะเป็น
แล้วก็งวดที่สองกูไม่ได้กดเขา
ยางที่ใช้ เติมลมได้นะครับ มีจุ๊บลมตรงนี้นะครับเนี่ย
มันบอกว่ากด สู้เขาไม่ได้มันบอกอะไรไม่รู้กดอะไร
สามารถจะเติมลมอ่อนแข็งได้นะครับ เนี่ยมุมนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ
แต่เงินเนี่ยมันโอนมานะเงินเนี่ยมันยังอยู่
มีสวิตช์เปิดปิดกุญแจนะครับ เบรกก็ใช้ปั๊มเบรกจักรยานนะครับ ขาตั้ง นี่ครับง่ายๆ นี่เปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วก็บิดไปได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมลองขี่
มันจะมีข้อความส่งมาที่ตอนนั้นไอ้
นี่ครับไปแล้วครับครับ <laughs> ก็บิดที่นี่เลยครับ ใช้งานได้จริงนะ
โครงนะผมก็เอาเส้นเหล็กในอู่นะและแฮนด์จักรยานซื้อมาประมาณ400กว่าบาทของ500แหละตีละ500
รถไฟฟ้าคันนี้ งบประมาณน้อยมากนะครับ เพราะว่าเจ้าของทำเอง เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะ800บาท
ต่อซื้อ
ล้อก็มอเตอร์300กว่าบาทนะครับ ล้อนี่เติมลมได้ด้วยนะ
มือสอง
แล้วก็ซื้อแบตซื้ออะไรมาในโน่นนั่นนี่นะครับ ไม่เกินพันครับ
แบตด้วยล้อด้วยได้มา 300ตัวอย่างที่ก็กึ่งบูทใส่ลูกปืน
ทำเองนะ ดำนี่มากับกระทะล้อเลยนะ กับตัว roller ตัวเนี้ย ตัวที่ขับสายพานนะครับ มาด้วยกันนะครับ เจ้าของได้มาในราคามือสองนะครับ
ไม่กล้าจอด
300 บาท
อันเนี้ย
ล้อหน้าล้อหลังกับ
ถ้าเกิดไม่มีคนอยู่ผมก็จอดเลย
มอเตอร์นะครับ
แล้วรถกว่า
เนี่ย
มันหิ้วได้เบา
ใครจะเป็นไอเดียที่จะทำก็ได้นะครับ ล้อนี่เติมลมได้นะ
ถ้าเกิดซื้อจริงๆนะ แพง
เอาเลย
กระโดดมันไม่ไปวะ
หิ้วขึ้นรถไปได้นะครับ ไปไหนก็ไปได้นะครับ สบายเลยคันนี้ นี่ครับสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้นะครับ